มหาสารคามเขตสองพร้อมทำการแสดงแล้วค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวเด้ออย่าเพิ่มเด้อคุณพูดต้องเดี๋ยวอุ้ยคือว่าค่ะแค่สั้น คือได้ว่าค่ะอุ้ยเบิ้งอุ้ยอุ้ย
หลงโตหลงโต
เออพ่อเป็นข่าได้อยู่น้องไทยเนาะ ค่ะ <laughs> เอาเชิญรับชมรับฟังนะครับการแสดงชุด จากโรงเรียนบ้าน มะโบ่ชุดที่สองนะครับรับชมรับฟังได้ณโอกาสนี้ครับ
No ไปโดนตัวไหนมาเล่นโอเวอร์แบบเนี้ยบอกเลย
ขวาหัน ซ้ายขวาซ้าย
พิธีกรก็ตกใจ คุณพี่มองอยู่ โอ้
โอ้ชุดนี้มาแรงนะครับมาแรงเหมือนเวทีจะพังเลย
เวทีสั่นสะเทือนเลยค่ะตอนนี้ คุณพี่มองอยู่ พร้อมค่ะ
ครับทำสมาธินะครับช่วงนี้ ว้าว
No no ไปโดนตัวไหนมาเล่นโอเวอร์แบบเนี้ยบอกเลยเห็นและเพลียลูกเสือนะเขาไม่รอดดิถ้ามัวพกยาก็แย่ดิสภาพ อย่าหาทำสเกลลูกเมียเขา anti drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตาย ใครเสียวแบบชัวร์นะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรถไฟไม่เอาไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังกับฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
ครีเอทีนพวกยาอียาบ้าเฮโรอีนกัญชารุ่นไอสเกตอย่าเสียสาวอย่าเทเซโนสิคุณลอยเทอร์โบไม่ว่าน้ำหรือเม็ดพวกเราเรามาชุมนุมพอแล้วกับเรื่องมั่วสุมไม่เอามันตะคาและเสพให้รีบบอกปฏิเสธโรงเรียนยังดีกว่าของยาเธอเขาเส้นโอเวอร์โดสขึ้นมา ชีพจรในระดับสนิท แบบว่าเตรียมตัวสู้คิดชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตนพวกเราจะไม่สนไม่วังวนไม่ยอมเป็นทาส ไอ้พวกยาเสพติด
สเกลยุคเนี้ยคือ anti drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตาย ใครเฟี้ยวมาชวนนะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียเสียดายอย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังและฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
ลีลีเข้าสาร
สเกลยุคเนี้ยคือ anti drug เสพแล้วไม่แค่บอกเลยไม่ตาย ใครเฟี้ยวมาชวนนะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียเสียดายอย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังและฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
โอ้ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับโอ้ยสุดยอดจริงๆ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นไปพอแล้วพอแล้วเอาขึ้นไปด้านบนเวทีทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะมอบรางวัลให้